สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเลาะโคกเลาะป่าจ้า
มีห้อยเขาเอา
มาเลาะเบิ่งเห็ดระโงกจ้านี่
<laughs> นะ ไล่พ่อครับ
พ่อบ้านเพิ่นเห็นแล้วจ้านี่ จักดอกบุ
กำลังเหลือเขาเบิ่งห้อยเขาเอาเดี๋ยวต่อไปอย่างนี้
อืม สองดอก สามดอก กับไข่จ้านี่ กำลังขึ้น
เหลืองครับออกใต้ต้นโก้นี่
เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกจ้า โอ้ พ้ออีกแล้วจ้า เบิ่งจ้า เห็ดระโงกเหลืองจ้านี่ นี่ มันออกอยู่เรื่อยๆเลยจ้านี่ อู้ดอกหนึ่ง งามคักจ้า วันที่เท่าไหร่ วันที่สามสิบเอ็ดแล้วจ้ามื้อนี้
สิเข้าพฤศจิแล้วครับ
สามสิบเอ็ด
เห็ดละโงกยังออกอยู่ครับ
สามสิบเอ็ดตุลาเบิ่งนี่จ้า งามคักสะออนหลาย มาบ่ายแล้วเด้จ้านี่
อู้ดอกหนึ่งครับ
นี่ อึ๊บ โอ้ย ห้าไม้ อ่ะ เก็บยาก โอ้ย เบิ่งนี่ คุณจ้าดอกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะ มองเดียว
ยีดอกไม้เนี่ยครับผม
ใกล้สิพอแกงแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งต่อข้างหน้าไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ส่งสิหมานอยู่ครับมื้อนี้
โอ้ นี่นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ โอ้ย ผูกก็ได้เนาะ
เห็ดละโงกเหลือง
อุ้ย งามจ้า ออกส้มๆ
กำลังงามๆจ้ะ
โอ้ย ไปพ่อไข่แล้วจ้า ไข่เห็ดระโงกเหลือง นี่ นี่ก็มีจ้ะ นี่ กำลังจะเป็นไข่ดาวจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ากำลังงาม โอ้ย นี่ดอกหนึ่งจ้า บานแล้ว นี่ดอกใหญ่เลยจ้าเห็ดระโงกเหลือง โอ้ คุณดอกหนึ่งจ้า จักดอก โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยจ้า
ดอกเดียวมองละดอกครับ
ได้มองละดอกสองดอก ตืมกันจ้า โอ้ ดอกใหญ่อยู่จ้า
อย่างงามเลยครับ โอ้ดอกหนึ่งครับ
หือ นี่เห็นอีกแล้วจ้า เห็ดระโงกเหลืองจ้า
<laughs>
เปิด เปิดใบตองตรงนี้มีบ่ บ่มี
ดอกเดียว
ดอกเดียวก็ทรงงามอยู่จ้า
กำลังงามเลยครับ
อืมพอดีแกงเลยจ้า ได้เวลากลับบ้านละจ้า นี่ผลงาน ก็ได้แกงอยู่จ้า สวยๆเลย เห็ดระโงก แกงร่วมกันพอดีจ้า